ด้านหลังของผมนี้คือบรรยากาศของถนนเยาวราชในวันแรกของเทศกาลกินเจ 2565 ไฮไลท์ของวันนี้อยู่ที่ขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของชาวไทยเชื้อสายจีน หลังจากว่างเว้นมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ ขบวนอัญเชิญเทพเจ้าแห่งการกินเจ กิวอ๋อง ฮุกโจ้ เต้าบ่อเนี้ย น้ำซิง ปักเต้าแชกุง แห่พร้อมวงดนตรีและคณะเชิดสิงโต ออกจากสำเพ็งสู่ย่านเยาวราช ในเทศกาลกินเจวันแรกของปี 2565 ภายหลังจากหยุดชะงักลงจากสถานการณ์โควิด -19 หนึ่งในกรรมการจัดงานเปิดเผยกับทีมข่าว The Reporters ว่า ถือเป็นครั้งแรกที่มีการอัญเชิญเทพเจ้าด้วยเกี้ยว หลังจากบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ครบทั้ง 12 องค์ มาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มเฉลิมพระเกียรติตลอด 10 วันเทศกาล ให้ชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้มีจิตศรัทธาเข้าสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ปีนี้นะคะเราเปิดงานเจมาเราต้องการที่จะปัดเป่าชะล้างสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีงามไม่ดีในที่ผ่านมาเนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรือง คาดว่าปีนี้จะคึกคักนะคะ คนที่กินเจไม่ได้ลดน้อยลง เพียงแต่ว่าระยะที่ผ่านมาเขาไม่กล้าออกมา เราก็จะไม่เห็นคนที่เดินออกมาบนท้องถนน แต่ปีนี้วันที่1เนี่ยเขาประกาศแล้วว่าพระราชกำหนดฉุกเฉินยกเลิก ฉะนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าระยะเวลาช่วงกินเจมันจะน่าจะคึกคักขึ้น แล้วก็น่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างหนึ่ง
ตลอดเส้นทางถนนเยาวราชและถนนเจริญกรุงมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่นอกจากให้ความสนใจกับขบวนแห่เสียงดังสนั่นไชน่าทาวน์แล้ว ยังเข้าจับจ่ายและลิ้มรสชาติอาหารเจนานาชนิด ที่ทั้งสำเร็จรูปและปรุงสดต่อสายตาลูกค้าที่ต่อคิวอย่างใจจดใจจ่อหนึ่งในนั้นคือร้านเมี่ยงคำเจที่เจ้าของร้านรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาค้าขายอีกครั้งในปีนี้
ขายเมี่ยงคำค่ะ เมี่ยงคำโบราณนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็มียำขนมจีนโบราณค่ะ ยำขนมจีนเจ อร่อยมาก คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก อยากให้มาเดินทุกๆคนเลยค่ะ ช่วยช่วยกันหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อยากให้มาเดินงานเจเยาวราชค่ะ
บรรยากาศที่คึกคักของเทศกาลครั้งใหญ่ของชาวไทยเชื้อสายจีนในกรุงเทพมหานคร จึงสอดรับกับการผ่อนคลายมาตรการทางสาธารณสุข พร้อมกับหลากหลายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นและประเทศ ทีมข่าว The Reporters ยังพบกับอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 2 สมัย ที่มาร่วมเดินเท้าในช่วงเย็นของวันนี้ด้วย
ก็คิดว่าปีนี้ประชาชนคงมีโอกาสได้ออกมาเดินนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนเยาวราชนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีการจัดทุกปีเพียงแต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด วันนี้อากาศช่วงเย็นๆนะครับคนก็ทยอยเริ่มมาละแม้ว่าอาจจะมี ท้องฟ้าครึ้มนิดหน่อยนะครับแต่ก็เชื่อว่า ตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะมีคนนะครับ ทยอยมาร่วมงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็อันนี้ก็คงจัดต่อเนื่องนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลเจก็เชื่อว่าคนจะมาคึกคักนะครับตามที่ทุกคนตั้งใจไว้นะครับจะได้มาร่วมกันถือศีลกินเจด้วยนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครเองก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มทยอยกลับเข้ามานะครับหลังจากทางรัฐบาลได้มีโอกาสนะฮะอาจจะเรียกว่ามีมาตรการที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าวันนี้เห็นมีนักท่องเที่ยวมาเดินด้วยนะครับคือไม่เฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนที่มาก็หวังว่าก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเหมือนมีการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เทศกาลนี้นอกจากจะเป็นการสืบทอดความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วนะครับเหล่าผู้ประกอบการร้านค้าที่วันนี้ได้มาตั้งบูธกันสุดถนนเยาวราชนั้นก็ต่างหวังครับว่านี่จะเป็นโอกาสในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งครับณัฐนนท์เจริญชัย The Reporters รายงาน